ขอบคุณครับยัง
ยัง แหมจัดก่อนเลยนะ
Energy Energy ตัดผมใหม่
แดดเป็นใจเนอะร้องสองเพลงไม่หุบมาถ่ายรูปรวมแดดปลุก
ขอบคุณครับ
มายังไปแล้วเล่นไปแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมขอบคุณก่อนไว้ ขอบคุณเผื่อไว้ไง
ได้
อุ้ยส้มนมใหญ่
อ่ะวันนี้มาออกงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นงาน outdoor ครั้งแรกก็
อากาศดี
อากา ศใช้ได้เลยทีเดียว
เป็นไงบ้าง
แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีครับ วันนี้ได้มาเจอทุกๆคนในวันหยุดด้วยวันเสาร์
อืม
แล้วก็ ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องโดดงานมาหาเราเออ
อ๋อใช่ รถก็จะไม่ค่อยติดมากด้วย
ใช่ๆๆบรรยากาศดีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหน้าหนาวที่ อากาศดีเลยแหละ
ที่ยังไม่หนาวอะไรอย่างนี้แล้วกัน
จะยังไม่หนาวมาก
เชิญพี่ๆสัมภาษณ์ได้เลยนะ
เป็นไงบ้างกับของเพลงที่เราเตรียมมา
ครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบผู้ร้องเพลง
ใช่ครับก็
มันเป็นยังไงบ้างความยังไงลูก
เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาร้องเพลงละครให้ทุกคนฟังด้วยแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งด้วยจะได้เห็นมูดใหม่ๆบ้างไง
ใช่
บางทีทุกคนอาจจะอยากฟังเสียงเพราะๆของเราบ้าง
<laughs> ครับ
จริงๆเป็นสายร้องเพลงกันอยู่แล้วปะ
<laughs> เป็นสายร้องเพลงอยู่ไหม
แบบร้องเพลงชอบร้องเพลง
จริงชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบฟังไหม
ผมชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องสักเท่าไหร่
อะฮะชอบร้องด้วย
ปกติก็ร้องคนเดียวในห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งพอวันนี้ว่าเราร้องดีแค่ไหน
อุ้ยอะไร
ผมว่าให้คนอื่นเขาพูดเนาะ
เอางี้เพอว่าพีคร้องดีไหม
ดี ดี
เฮ้ย
อ่ะงั้นเพอคิดว่าพีคร้องดีไหม
ผมฟังพีคร้องประจำดีเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงนี่คือแบบใส
อ่ะกี่คะแนนกี่คะแนนอ้าวเหรอ
สะท้อนมาเลย
อ่ะให้กี่คะแนน
ผมให้เพิร์ล100คะแนน
โอ้ยเต็ม
เฮ้ย
เต็มพัน
เต็มเท่าไหร่
พันเต็มพันอย่างงี้ไม่ได้
เต็ม99
เฮ้ย เกินอีกเหรอ
เกินไปอีก
ผมเป็นคนเกินเกิน
เพราะว่า
ใช่เป็นล้นเป็นคนล้น
โอเค
เป็นคนเกินร้อย
ล้นออกตา
ใช่
อ่ะแล้วเพอล่ะคะ
เลยตอนเนี้ย คะแนนตัวเองอะครับ ผมว่าสัก 5.5 แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เหลือไว้ให้พัฒนาอีกเยอะ
อา
เต็มร้อยอะฮะ
แต่เราก็ภูมิใจนะจากห้องน้ำสู่บนเวทีของเรา
ฮึ ห้องน้ำอ๋อร้องห้องน้ำ
ครับ อืมใช่
สัมฤทธิ์ผลแล้วที่ฝึกกัน
ครับ
ให้พีเท่าไหร่
มา
ผมให้สัก 9แล้วกัน
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10เต็ม10เหลือหนึ่งไว้ให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไป
อืม
แต่ว่าแต่จริงๆครูมีเรียนร้องเพลงมีเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วปะ
ก็ช่วงนี้ต้องเรียนร้องเพลงมากขึ้นครับเพราะว่า
ช่วงนี้ก็เริ่มเรียนอยู่ครับ
คือจะมาสายร้องเพลงแล้ว
ก็ได้ชอบอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ก็ถ้ามีงานจ้างเราก็พร้อมครับ
ใช่ คือร้องเพลงมันก็เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งไงเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อ่ะอย่างนี้มีเพลงเพราะเมื่อกี้เป็นเพลงละครใช่ไหม
ครับ
ซึ่งคนร้องคือบูแล้วมีเพลงของเราไหม
ถ้ามีโอกาส
เฮ้ยเขา
อยาก
เฮ้ยผมไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย
ไว้ให้เขาพูดเอง
คุณรู้อะไรมา
เปล่า
มันจะมีไหมมันจะมีไหมเพลงที่แบบโปรเจกต์พิเศษอะไรเงี้ย
ผมว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่ส่วนตัวก็อยากมีไหม
อยากผมชอบร้องเพลงเพิร์ลก็ชอบร้องเพลง
ชอบแนวไหน
ชอบ ร้องให้ฟังอยู่ไม่กี่คนหรอก
เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นคนชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงแนวไหนอะชอบฟังเพลงแบบไหน
ผมเหรอ <laughs> ชอบฟังเพลงยุคเราอ่ะยุค
ยุคเรา
ยุคเราคือยุคเรา
เราอยู่ยุคไหนลูก
เออเราอยู่ยุคไหน
Gen เรา Gen อะไรอ่ะ Gen Y Gen Z
ของเรา Gen ของเรา Gen Z ใช่
Gen Z ยุคแบบ2000
เอออ๋อแต่ว่า
กามิกา
เราลอง
90
เซ่
เลือกสักเพลงที่เราแบบเรา
2000
สไตล์ที่แบบ
ชอบเออเลือกมาสิอยากรู้
อ่าจะรักจะร้ายอย่างงี้ผมก็ชอบ
เคยฟังไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไง
จะรักจะร้ายอ่ะ
ที่เราร้องกันเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้
อ่ะแล้ว
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ก็ชอบ Silly Fools ชอบ
อ่า
จะเป็นยุคที่เราเติบโตกันมาครับ
อ๋อ
สมัยยุคเพลงร็อกแบบ
เออ
โหชีวิตปูพวกคุณได้ฟังนี่ก็เก่งแล้วนะเพราะมันแบบโอ้
ฮิต
ใช่
โหที่สุดเลยนะ
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันแล้วครับ
แคลอรี่บาบา
อ่า
อาลีบาบา
อย่างเมื่อกี้ร้องบนเวทียังไม่ได้เริ่มร้องท่อนแรก เพลเข้าไปหมดแล้วเหงื่อหมายถึงเหงื่อทุกอย่างไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตรงนี้ก็เริ่มแล้วฮะตอนนี้
จริงๆเราก็สู้แดดอยู่นะหมายถึงว่าปกติ
คือผมมาสู้แดดได้ผมไม่เป็นไรแต่คือ ชุดมันไม่ไหวกับผมไง หน้ามันไม่ไหวกับผมไง
มันลำบากไหมเพราะว่าข้างในมันเปียกหมดแล้วแต่ว่าต้องทำหน้าหล่อตลอดเวลา
เมื่อกี้ก็พยายามสุดแล้วนะ
นิดนึงฮะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำหน้าหล่อนะมันหล่อเอง
เออเป็นไงล่ะ
อยากให้ฝากถึงงานนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เอางี้ผมขอเดินออกก่อนแล้วกัน
ฝากว่า
รอ
แล้วเป็นไงพีคไม่มีเหงื่อเลยทั้งที่พีคก็ดูแบบ
ครับ
ก็ร้อนเหมือนกัน
ดูสูง
หนาวเหมือนกันครับ
ดูหนาวกว่า
จริงข้าง ในก็เริ่มชุ่มแล้วครับตอนนี้แต่ว่า ผมก็เก็บทรงประมาณหนึ่ง
เฮ้ยคุณทำยังไงเก็บเหงื่อเข้าไป
เก็บเปลือก
ผมสูดมันเข้าไป
เฮ้ยสอนผมบ้างนะวันหลัง
ซึ่งไม่ใช่สไตล์พีคเลยนะที่จะต้องมาออกแดดอะไรอย่างนี้
ครับก็ออกได้ออกได้เราก็ ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น
พีคบอกไม่รู้นึกว่างานในห้าง
อ๋อนึกว่าอยู่ในข้างในไม่รู้ว่าอยู่
อยู่งานห้างถูก
ในห้าง
outdoor
ใช่
ก็เขาเขียนว่าห้าแต่ว่าไม่ได้ระบุว่า
ส่วนไหนใช่
เออ
พูดเล่น
ใช่ แต่เพร์ลเหงื่อออกนี้คือชินแล้วเพราะว่าตั้งแต่ละครถ่ายละคร
ก็ยิ่งช่วงนี้
ก็ชุ่มแบบนี้แหละ
ใช่
อืม ไม่ได้ตกใจอะไร
แต่วันนี้พี่ตกใจดูดิไปหมดแล้วว่ะ
คือ ใช่ครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้
อ๋อปกติฮะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนก็อย่างนี้แหละครับเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
แต่หน้าเราหล่ออยู่โอเค
โอเคพี่พูดเองนะ
ให้ฝากงานนี้ก่อนฝากงานนี้เดี๋ยวค่อยไปเรื่องเดียวกันฝากงาน
ฝั่งงานฝั่งนารีค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากนารีไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เนาะพี่เบลล่า
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ใช่ครับงานน่ารักมากเลยสีสันแล้วผมได้ยินว่าเขามีลิปสติกที่สาวๆใช้กันฮิตมากเลย
ใช่เปิดตัวด้วย
ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับ
ถามก่อนหลังจากจบละครไปเนาะพวกเราก็มีแบบ activity อะไรไปทำด้วยกันเยอะแยะไหม มีบ้างไหมเออ
เยอะแยะเลยครับ ก็ตั้งแต่ถ่ายละครหรือว่าละครจบแล้วเนี่ยก็ยังเจอกันอยู่แทบจะทุกวัน
เออ
ใช่ป่ะ
แทบทุกวัน
คุณทำอะไรกันบ้างครับทุกวันเนี่ย
ทำอะไรกันบ้างเหรอครับ
เออ
เออ
เจอกัน ทำ activity อะไรกันบ้างเออ
มีเรียนร้องเพลงบ้างแล้วก็มีถ่ายรายการ
อ่า
งาน ถ่าย Adventure เพิร์ลกับพีค
ออกอีเวนต์ด้วยกัน
อ่า
มีงาน
แล้วก็ไปงานต่างๆรวมถึงถ่ายคอนเทนต์ที่ทุกคนได้ดูเป็นคอนเทนต์ที่หลากหลายมาก
อ่า อ่า Adventure เพร์ลกับพีค
ใช่ครับ
ล่าสุดไปเล่นอะไร VR อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ล่าสุดเราไปเล่นแบบ VR เนาะ
ใช่ฝากทุกคนดูด้วยคลิปต่อไปหาแน่นอน
คือมันจะเป็นแบบว่าเราเล่นเกมด้วยกันแล้วก็
เออ
มีฉากแบบตกใจอะไรเงี้ยครับ
เออมีฉากตกใจ
คือ
เยอะเลยแหละ
เออ
เยอะเลยแหละ
ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก VR ที่มันเป็นแบบ free roam
อ่า
เออ
ใครที่ชอบอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นไปลองดู
อ่า
สนุกสนุก
พีคชอบมาก
เออ
เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูคลิปแล้วดูหน้าผมว่าผมชอบไหม
พีคชอบมาก
หน้ามันเหวอแบบ
ดูหน้าเราเหมือนไม่ดูหน้าให้แจ้งให้ทราบเลยว่า
คือผมอยู่คนเดียวไม่ได้ผมต้องเกาะเขาไปตลอดอ่ะ
เออเห็นแบบเกาะแขนเขาตลอด
เออ
คือผมไม่ตั้งใจที่ผมจะแบบอยากติดกับเพิร์ลนะแต่ว่า
อ่า
ผมขาดเขาไม่ได้จริงๆ
โอ้โห
เป็นที่พึ่งทางใจให้เลยแหละ
เพราะว่าเราใส่ VR อยู่
เดี๋ยว
ใช่ครับเราก็จะเห็นภาพเนาะแล้วก็จะมีเสียง คือผมไม่อยากห่างใครเลยเพราะเข้าไปข้างในแล้วมันเหมือนตัวคนเดียวเลยแหละ
จริงในนั้นน่ากลัวมาก
ก็เลยต้องจับกันไว้
ซึ่งถ้าเลือกได้พีคจะไม่อยากเล่น
ผมเป็นคนดูให้ดีกว่า
เอาไปดูภาพรวม
ใช่เป็นคนดูว่าเฮ้ยเพิร์ลระวังเดินชนนะอะไรอย่างงี้ดีกว่าให้เพิร์ลใส่ VR เล่นคนเดียว
อ่ะแล้วซึ่งแบบว่า
เออ
ทำไม
เกาะเพิร์ลแล้วเขาสามารถเป็นที่พึ่งทางใจเราได้ไหมหรือว่า
เออตอนเราเกาะเขาเขาช่วยเหลือเราได้ไหม
ได้คือช่วงแรกๆของเกมเนี่ยคือผมมาเกาะเพิร์ลตลอดทีมงานบอกว่าให้แยกกันหน่อยผมก็ไม่ยอมแยกจนสุดท้ายอ่ะเขาให้แยกแล้ว
เออ
ผมก็เลยต้องเดินไปตามทางของตัวเองซึ่งมันน่ากลัวมาก
อ่า
อ่า
คือ พี่ดูไว้ใจเขาเนอะ
ผมนำเลยตอนแรกอ่ะ
เออหมายถึง
ก็
มาผมนำเลย
นำเขาเดิน
ตกใจเหมือนกันก็มีตกใจเหมือนกัน
ตามมาเลย
เออ
ใช่ไหม
แต่ใช่ตกใจเยอะเลยล่ะ
เออ ใครไม่ช่วยกันไม่ได้
แต่เราคือไว้ใจเขาได้ หรือว่าตอนนั้นมันไม่มี
มีอยู่สองคน มีอยู่สองคนในเกม
คือตอนนั้นมันไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือกแล้ว เออ
แล้วนี่เราแล้วมันจะมีการไปสอนมาอีกหนึ่ง EP เราเป็นครูสอนใครเล่นเทนนิสน่ะ
เทนนิสเหรอครับอ๋อ
เออเขาบอกว่าจะพาไปเล่นไง
มี แน่นอนครับมีแน่นอน
มี ผมว่าผมตอนนี้ผมเริ่มพร้อมแล้วนะร่างกายผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อมมากตอนนี้เลยไหมล่ะ
ไปเลยไหมล่ะ
ไปสิ
ชุดนี้นะ
ขอตัวก่อนนะฮะทุกคน
เออใส่ชุดนี้นะ
ใส่ชุดนี้
ชุดนี้
อาจจะไม่ได้ผมต้องเปลี่ยนนิดนึง
ไม่งั้นอาจารย์ดูดิว่าที่ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างต้องเพิ่ม skill ตรงไหนก่อนลงสนาม
เป็นไง
ผมเคยเห็นแล้วมีใน Adventure อยู่นิดนึงช่วงเราตีเทนนิสกัน ผมได้บันทึกข้อมูลเขาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหน
เป็นยังไงมันต้องแก้ตรงไหนบ้าง
คือตอนนี้ skill พื้นฐานเนี่ยมีพรสวรรค์เลยล่ะ
เฮ้ย
ขาดอย่างเดียวพรแสวงนิดหน่อย
อ่า
อันนี้เพิ่มกันได้
เออคิดว่าเขาต้องใช้
ไม่ยากไม่ยาก
ขอบคุณครับโค้ช
เวลานานแค่ไหนคะ
ประมาณ2
2 ปี
2 ปี
2 3 4 5
โอ้ยเยอะเลยเหรอเนี่ย
คิดว่าสอนยากมั้ย คือโดยที่เรารู้จักพีคมาก่อนคิดว่าพีคเป็นคนสอนยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากครับ ไม่ยาก
คือคุณรู้ไหมว่าสมัยอนุบาลเนี่ยผมแข่งเทนนิสนะ
แข่งเทนนิส
ไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงล่ะ
เออนั่นแหละผมบอกตอนนี้เป็นที่แรก
อ๋อ
เอาไปเรามีดีกรีอยู่ใช่ไหม
แต่
ผมว่าเรียนเทนนิสตั้งแต่อนุบาล
โอ
แล้วตอนประถ้มมาผมก็เรียนอีกจนเกือบจะแข่งแล้วแต่พอเขาจะให้แข่งปุ๊บผมถอนตัว
เออ เอออันนี้เรื่องจริง
ผมเรื่องจริง
อ้าวทำไมเป็นยังไง
อ้าวทำไมพี่ดูไม่เชื่อคำพูด
ทำไมอ่ะ
ทำไมดูเหมือน
พีกอะ
อันนี้เรื่อง
แบบว่าเป็น
เดี๋ยวนี้
จริงเหรอ
fake news หรอ
ผมพูดแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วเหรอเนี่ย
เออเออ
แต่ก่อนผมเสิร์ฟนี่ SS หมดเลยนะ
เฮ้ย
เออ
ทำไมฝั่งนู้นมีคนไหม
ไม่มี
<laughs> ว่าแล้ว
ไม่งั้นก็ไม่ต้องสอนแล้วอยู่คนละฝั่งแข่งกัน
เออ
แข่งกันไปเลยดีกว่า
พี่ติดตามรอดู EP นี้
เอาไหมล่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมทำร้ายเขาไง
ได้
ไม่งั้นถามเลยว่าถ้าคนแพ้โดนอะไรคนชนะได้อะไร
คนแพ้เอาคิดไปเลยคนแพ้คิดไปเลย
เออคนแพ้ทำอะไร
อยากโดนทำอะไรล่ะ
ผมมือซ้ายก็พอจริง
ทำไมอ่ะ
ต่อให้มือซ้ายไง
อ๋อโอเคมือเดียวอ่ะ
อ๋อต่อให้เล่นมือซ้ายเออ
เอออู้
เดี๋ยวผมจะตบให้ดู
เขาโอ้โหเขา
หมายถึงตบใคร
ตบตบตบ
ตบลูกเทนนิส
โอเค
โอ้ยตบไม่ได้นะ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 อย่างนี้ไม่เอานะไม่น่ารักนะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่เอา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 
อ่ะแล้วเป็นไงว่าเตรียมตัวกันเดือนหน้าจะไปแล้วใช่ไหม fan meet
แฟน มีต
อ๋อใช่ครับ
มีกี่ที่แล้วตอนนี้มี
เดี๋ยวเดือนหน้ามีไปมาเก๊าครับแล้วก็เดือนมกราปีหน้ามีไปนานหนิง ก็จะเตรียมโชว์ของเราแล้วก็เพลงใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยฟังจากพวกเราอะไร
เออ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝึกอยู่
นี่ฝึกภาษาไหมคะ
แน่นอนลองพูดสักคำหนึ่งสิเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว <laughs>
ทำไมคุณเบรกเขาล่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังที่นั่นดีกว่า แล้วกลับมาเดี๋ยวเรามา
เออ
ทำไมเราดูทำไมเราดูไม่เชื่อมั่นใน
คุยกันต่อ
พูดเองเลย
การที่เขาจะพูดไปเขาเตรียมตัวจะพูด
เออคือแบบ
แป๊บนึงดูเหมือน
แล้วนะ
ชง
เมื่อกี้
เพอไปกับเขาไหมถามจริงพี่ถามจริง
เออ
อะไร
เออ
หรือมีพีคไปคนเดียวเราไปส่งที่สนามบินอย่างเดียวหรือเปล่า
นะครับ ผมไปด้วยผมไปด้วย
ไปด้วยอ่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างเอาที่มัน
เออ
เราก็ฝึกซ้อม
ดูออนไลน์ได้
ซ้อมเรื่องภาษามาขนาดไหน
กับเขาอยู่
เออ
เรื่องภาษาทุกวันนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยคุยกันละเรื่อง
เราจะใช้อะไร
ไม่ค่อยเราจะคุยกันด้วย อะไรนะฮะ
ให้มองกล้อง
อ๋อ ทุกวัน
เราจะคุยกันด้วยอะไร
เราคุยอะไรคุยด้วยอะไร
เรา จะคุยกันด้วยเพลงละต่อไปเนี่ย
อ๋อ
ใช้เพลงสื่อสาร
อ่ะแต่เราต้องแบบเตรียม
อ่า
จะได้ฝึก
ไหมอ่ะเตรียม
ใช้เสียง
เพลงไปไหมปรับเปลี่ยนเพลงไทยเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยรู้นะเนี่ย
เออ
ไม่มันเป็นทุกวีเขาไปกันอย่างนั้น
มี อ๋อเหรอ
เขาทำกันอย่างนั้นอยู่แล้ว
จริงๆเพอกังวลอะไรในการไปแฟนมีต่างประเทศของเราครั้งแรก
ผม
เคยไปแล้วนี่ใช่ไหม
เคยไปทีหนึ่งไปกับ พี่แจ๋พี่ฟิล์ม
อ๋อแต่ครั้งนี้เป็นแบบว่า
รอบนี้เป็นครั้งแรกของเรา
ครั้งนี้ของเรา
ของเราไง
ไปเอง
ไม่กังวลอะไรนะฮะ รู้สึกว่าได้ไปเจออะไรใหม่ๆ แปลกใหม่
เดี๋ยวค่อยไปกังวลหน้างานตรงนั้น
เออ
แต่ดูพีคดูน่ากังวลทุกงาน
ไม่กังวลไม่กังวล
เออ
เราไปด้วยกันอยู่แล้วคือสนุกด้วยกัน
เออ เออ
ขำๆด้วยกัน
แสดงว่าใน part ของพีคไม่ได้กังวลเรื่องโชว์กังวลข้างๆหรือเปล่า
เออ กังวล
มันไม่กังวลไหม
ระหว่างกังวลเราหรือกังวลเขามากกว่ากัน
กังวลละ ผมว่ามันเป็นตื่นเต้นดีกว่าเป็นตื่นเต้นเออตื่นเต้น
มันเป็นผม ขมวดให้แล้วมันเป็นความสนุก
อ่า
อ่า
ความตื่นเต้นของคุณเนี่ย บวกกับการที่เราจะไปเจออะไรก็ไม่รู้ มันคือความสนุก
อื้อหืออยากไปแล้วเนี่ยตอนนี้
นิยามคำนี้มันคือคำว่าสนุก
โอเค
เออ
เพราะฉะนั้นทุกคนไปเจอกันได้นะครับ
เอออ่ะแต่เวลาได้ไปด้วยกันมันอุ่นใจไหมพอไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆด้วยกัน
ที่มาเก๊า
อุ่นใจอุ่นใจก็ตื่นเต้นนะแบบไม่
ใจเลยล่ะ
เออ
เคยไปต่างประเทศด้วยกันเนาะ
ผมว่าที่ผมรู้สึกไม่ค่อยกังวลก็เพราะว่ามีเพื่อนไปด้วยนั่นแหละ
อืมอืมไป
เออ
อย่างน้อยก็
พร้อมกัน จะหลงก็หลงด้วยกัน
ใช่
เออ
จะผิดก็ผิดด้วยนะ
ก็ผิดด้วยกัน
ได้เลยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
อ่า ก็เตรียมภาษารักไปบอกฝากบอกแฟนๆเขาแล้วกัน
ได้เลย
ได้เลย
เรียนไหมคะ
เดี๋ยวเราจะ
เออ
ตอนนี้เรียนไหม
เรียนพูดเออ
กำลังจะ กำลังจะตอนนี้เป็นเรื่องเพลงก่อนว่าเลือกเพลงก่อนว่าเราจะโชว์อะไรกันบ้างแล้วก็เตรียม
ไทยก็มี
ว่าเราจะมีกี่โชว์อะไรเงี้ยครับ
เออ
เรื่องภาษาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องฝึกฝึกกันหน่อย
ใช่
นอกจาก inter fan ที่เขาจะได้เจอคุณแล้วเนาะ
แล้วแฟนๆชาวไทยจะมีไหมคะแฟนมีต
แฟนๆชาวไทยอ่ะ
แฟนๆชาวไทยก็
เออ
ถ้าเป็นแฟนชาวไทยยัง support สนับสนุนกันขนาดนี้ ผมว่าน่าจะต้องมีนะ
เออ
เออ
แต่ว่าเมื่อไหร่ยังไงก็เดี๋ยว
รอ
กลัวแฟนๆน้อยใจไหมอ่ะไปต่างประเทศก่อน
เออ
คือของเรามันต้องยิ่งใหญ่ไง
อ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เอ
ครับต้อง
ใช่
อเอาเปิดตัวจากข้างนอกเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยเหรอ
มีโชว์
ใช่เป็น
เออ
เดี๋ยวจะโหนโหนลงมาเลย
ป่าล้อมเมือง ฮะ
เออคนไทยไปเรื่อยเออ
อ่ะ
แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอน
เออ
ทุกๆคนจะได้ มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
น่าจะมันเลยแหละที่ไทยน่าจะ
อืมใช่ มันทุกที่พวกเรามันทุกที่อยู่แล้ว
เต็มที่ทุกแห่งที่ไปเนาะ
มันทุกที่เต็มที่ทุกแห่งเฮ้ย
ไม่อยากต่อเลย
ฉันไปเรื่อยพร้อมศิลปินเออแต่จริงๆแล้วอยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมที่เขาติดตามผลงานเรามาตลอดแล้วช่วงนี้ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยช่องทางไหน
ช่วงนี้ก็ติดตามเราได้ทาง IG Pearl กับ Peak นะครับทั้ง
อ่า
X IG TikTok
อืม
ก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อย
ใช่ครับก็ โอเคครับก็
เออเออ
เราก็ยังออกงานอยู่เรื่อยๆเนาะก็ยังมีอีเวนต์มีอะไรให้ทุกคนมาเจอเหมือนวันนี้อะไรเงี้ยครับอีกยาวๆเลยเดือนนี้นี่คือหลายงานเลยครับ
ๆใช่
อ่า
แล้วก็ เฝ้ารอการรวมพลกับแฟนๆคลับทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ
นี่พี่ๆเขารออยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
ก็ได้เจอกันใกล้ๆอย่างนี้อีกหลายงานเนาะตามกันไปได้
อีกหลายงานอีกหลายงานไม่ต้องห่วง
ใช่ อยากเจอทุกคนอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
จ้า
โอเคค่ะ
มา
จับหน้าก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะสัปดาห์ก่อน